สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก เห็นในกล่องไหมเอ่ยยากันยุงขดนะครับ ช่วงนี้ ยุงเยอะยุงลายแต่ไม่ได้เปิดให้คนนะ ก็จะจุดให้หมาแหละนะครับ ก็ จะมาบอกวิธีการนะครับ บอกวิธีการ นะ เนี่ย นะครับ ที่จะ แยกออกจากกันมัน เสียเวลาเนาะกว่าจะมาเอานั้นออกเนาะ นะครับเสียเวลามาก แต่ผมไม่ได้ทำเป็นคนแรกนะผมไปเจอของต่างประเทศมานะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องมีนี้ ไม้ลูกชิ้นเก่านะครับเก็บมาหนึ่งอันนะครับหนึ่งอัน แล้วก็สองขดยากันยุงขดนะฮะช่วยเขาหน่อยก็คือบี้บี้ให้มันหลุดออกจากกันหน่อย นะให้มันหลุดออกจากกันหน่อย นะครับจากนั้นก็เอาไม้จิ้มฟันมาเสียบตรงนี้ นะครับเสียบเข้าไปตรงรูนี้ แล้วก็กระแทกกับพื้น เป็นไง ไม่ถึงวิเลย เนาะ สุดยอดจริงเลย <laughs> เร็วไหม งงเลยสิ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่นะ <laughs> ผมยังชอบเลยนะครับผมยังชอบเลย มันได้จริงๆเว้ยอะไรเงี้ย นะครับ อ้าวใส่กลับยังไงวะเนี่ย หมดพอดีซะด้วย โอเคได้ละ เอาดูใหม่นะ ใส่ไปตรงรูนะครับ ใส่ไปตรงรู แล้วก็อย่าลืมนะกดแยกเขาหน่อยนะช่วยนะแล้วก็กระแทกพื้นก๊อป อ้าวคราวนี้ไม่ออก <laughs> อ้าวหลุดแล้วหลุดแล้ว <laughs> เกือบเสียหน้า ง่ายไหมง่ายไหม เสร็จละ แล้วก็อย่าลืมนะเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยมีนี้ด้วยกันไฟไหม้ จุดให้น้องหมาเขานะครับ แต่ยากันยุงขดไอ้ที่ผมซื้อมายี่ห้อนี้เป็นของเมืองจีนนะไม่ค่อยดีนะครับจุดแล้วบางทีก็ดับอะไรเงี้ย คือมันอยู่ใกล้เราไปซื้อเอานะครับก็ มาดูเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับมีอะไรดีๆก็มาบอกกันแค่นั้นแหละนะครับ ถูกใจไหม มาจิ้มฟันอันเดียวไม่ใช่ไม้ลูกชิ้นอันเดียว นะเร็วจริงๆเนาะ สุดยอดสุดยอด นะครับ ก็เอาไปใช้กันนะครับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ไว้ใช้กันครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ